อย่าเริ่มธุรกิจถ้าคุณยังไม่รู้ สาม สิ่งนี้นะคะ เรามาเช็คกันเลยนะคะว่า สาม ข้อนี้มีอะไรบ้างนะคะ สาม ข้อนี้ถือว่าเป็นคีย์แพงมากๆเลย คีย์ของความสำเร็จเลยนะคะ ถ้าคุณเริ่มธุรกิจด้วยการเช็ค สาม ข้อนี้เรียบร้อยแล้ว คุณลงมือทำได้เลยนะคะ ข้อหนึ่งก็คืออย่าทำธุรกิจด้วยการที่คุณเป็นหนี้หรือต้องไปกู้เงินมาเพื่อลงทุนหรือเพื่อทำธุรกิจนะคะ ห้ามทำธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนเยอะๆ การต้องไปเช่าที่แพงๆ การต้องลงทุนด้วยเงินก้อนโต ไม่ใช่วิธีการลงทุนทำธุรกิจที่ถูกต้องนะคะ ถ้าคุณอยากเริ่มทำธุรกิจนะคะ คุณต้องเริ่มจากการที่คุณลงทุนให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วใช้ความคิดให้มากที่สุด เพื่อให้คุณเค้นเอาศักยภาพของคุณออกมานะคะ เมื่อคุณไม่ได้เป็นหนี้ในการที่จะต้องเอ่อไปกู้เงินมาในการลงทุนใช่ไหมคะ ธุรกิจของคุณจะรันไปได้ด้วยความที่ไม่เครียด ไม่ต้องกดดัน ถ้าคุณเริ่มธุรกิจจากการที่ไม่ได้เป็นหนี้ ใช้ทุนให้น้อยที่สุดนะคะ และใช้ความคิดการวางแผนให้มากที่สุด โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จมีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะคุณไม่เครียด คุณไม่ต้องกดดันจากอะไร คุณจะขายของที่ดีมีประสิทธิภาพ และลูกค้าก็จะสัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้ขายของด้วยความหิว โดยข้อสอง คุณทำธุรกิจที่มันออกมาจากตัวตนของคุณนะคะ เป็นสิ่งที่คุณมีมันอยู่แล้ว คุณต้องเฟ้นหาว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรที่มันมาจากตัวคุณ ที่มันเป็นสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว ใกล้ตัวที่สุด และคุณเชี่ยวชาญมาก และคุณทำได้อย่างมีความสุขนะคะ ข้อสามนะคะ เริ่มจากเล็กๆ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปเริ่มแบบใหญ่โต ถ้าคุณไม่อยากเครียด ไม่อยากเสี่ยงกับความล้มเหลว หรือว่าเครียดกับภาระหนี้สินนะคะ คุณต้องเริ่มจากเล็กๆ ถ้าเป็นธุรกิจออนไลน์ คุณเริ่มจากการ พรีออเดอร์ ก่อน นี่เป็น สาม เคล็ดลับที่จะทำให้คุณเริ่มทำธุรกิจและประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนนะคะ ลองเช็คกันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ครูแคท ศศิวิมลพลอยทองค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย